อย่าพึ่งนะคะ คนสวยคะ
ตามมา
หนูจะทำอะไรคะ หนูไม่ยังไม่สวัสดีเลยนะคะ
เป่าเค้ก ปฏิกาจะมาเป่าเค้ก
วันเกิดเหรอคะ
แล้วก็
วันเกิดเหรอคะ
วันเกิดนี่นิว
ก็
ไม่น่าใช่นะคะ
เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่นะลูกไหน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 ขอดูสิ
เอาให้แม่หมิวเปิดให้ก่อนค่ะให้แม่หมิวเปิดให้ก่อนค่ะ
อืม ต้องเอานี่ออกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค นี่ค่ะ ว้า
ว้า
ว
ว
ว้าวมันน่ากินจังเล
จะมาเผาเทีย
ย
ง
ว้า
จะมาเผาเทียงนะคะ
ว ต่อค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่นิวอยากเป่าเทียนนะคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับนะคะสอง
มีอันนี้ด้วย
สองขวบจะไปสามขวบนะคะ เอาสามอันเนาะ เอาสามอันนะคะหมามี
ใช่ ได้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 
ไหนอะไฟแช็กอะ
เอาเอาถือมาด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงหาให้กัน อะไรนะลูก
เอฟเวจูเลเอฟเวจูเล
ฮะ
Happy birthday to you ขันดอก
เอฟ เอฟเวจูลูเอฟ
วันเกิดหนูอ่ะป๊าป๊าไปดูเค้กให้หนูแล้วลูก
ยู
ไม่ใช่วันเกิดหนูนะลูก
เอฟ เวจูลู
เออ Happy birthday to you
เด็กอยาก เด็ก อยากเด็กอยากเป่าอะค่ะ
เหรอลูก
เด็กอยากเป่าก็เลยต้องซื้อมาให้
โอ้ยของแบรนด์นี้ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักไหม
เอฟ
อืม ของแบรนด์นี้ค่ะ
เวจูล
นีู่ น่ารักน่ารัก
ว้า
โอ้เก่งจังเลย
วว้าว
ปรบมือให้หน่อย
น่ารักที่สุดเลยหอมแก้มหน่อยได้ไหมอืมเอาเทียนออกนะคะอัลมอนด์ลูก
อะไรเนี่ย
นี่ของของชอบหนูเลยนี่มันเป็นอัลมอนด์ลูกเนี่ยมินิอัลมอนด์
โอเค ไหนนี่นิวชิมสิ
นี่
อันนี้นิวชิมสิ นี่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 อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาช้อนมาก่อนมาลูก
อ่ะเอามามีดู เอากินดู กัดเลย
มันเป็นอัลมอนด์ลูก
อัลมอนด์ไง
เหมือนถั่วลูก
อ่ะ
กัดแรงๆเลย
กัด
อืม มันเหมือนถั่วเลยลูก
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
ของชอบหนูเลยค่ะ
อยากเอานี้ด้วยใช่ไหมอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม อันนี้เป็นช็อกโกแลตลูก
ช็อกโกแลต นี่
โอ๊ยเดี๋ยวยังไม่ มันไม่ไม่ค่อยเห็น
ไหน
โอเค
โอเคอ่ะว้าว อร่อยไหมบอกท่านผู้ชมสิ อร่อยจังเลยค่ะ
อร่อยจังเลยค่ะ
อืม
อร่อยจริง ๆ เหรอคะอืม
อร่อยจริง
เรามา เรามา เราก็มา คิดชิม ชิมกันสักคำหน่อยอ่า
ชิมเหรอ ได้เลยเดี๋ยวเอาช้อนมาให้
ก็จะให้ ก็ให้ชิมหน่อยสิ มันลดราคามันลดราคาด้วยนะ
อะไรนะ
เหรอ อันเท่าไหร่อะมี
เออ ปกติอะ
เอาโน้นเอาโน้น
ไอ้ไอ้กล่อง Tupperware นั้นไปไหนวะ มาใส่กล่อง Tupperware
เออเดี๋ยวทำให้ ปกติมันร้อยสี่สิบห้าบาท มันลดเหลืออยู่ร้อยสิบห้าบาท
อืม
อืมอืมอืม
อื ม อืม
ทำไมอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ
อื ม
อยากถ่ายรูปอ่ะ
มีมีแต่อัลมอนด์นะลูก
ไม่ถ่าย
น่ะ
เอาไหม
ตังไม่ดู
ฮะ
อ่ะ
ไหน อร่อยไหมคะ
อร่อยกันอ้ำ
ต้องอร่อยสิ
ไหนมาให้ชิมหน่อยสิ
ไม่อร่อยได้ไง
นอนจิ
อืมทำไมทำไมเหมือนกาแฟอ่ะ
ของตั้งแพง
ไม่ไม่ไม่ถามแล้วไม่ใช่กาแฟ เป็น
อ๋อ
ช็อกโกแลต
อ่าช็อกโกแลต
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นใช่ไหม พูดมาสิ
มันเป็นอัลมอนด์
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ถามแล้วไม่ใช่กาแฟเด็กกินได้
อืมอืม
อืม
รู้แล้ว
อร่อยไหมคะ
ทำเอานี่
ก็วันนั้นจะซื้อมาก็อันนี้แหละ
อยากจะเอาแต่ตัวนี้
ว่าเด็กน่าจะชอบเพราะเด็กมันชอบถั่วอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ตระกูลเดียวกันไง
อืม อะไรนะลูก
อยากจะเอาด้วย
อยากจะเอาถ้วยเอาถ้วยอีกเหรอ
เอาถ้วยอีกแล้ว
เอาถ้างั้น
พอแล้วนี่ตักเลย
ตักเลยลูก เอาถ้างั้นบอกเพื่อนๆก่อนลูกว่า ขอตัวก่อน ขอตัว นี่นิวขอตัวไปกินเค้กก่อนนะคะ นิวขาบอกเพื่อนๆก่อนค่ะ
อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อน บอกเพื่อน
ตัวมันก็ก่อนนะคะ
bye bye
ขอ
บ๊ายบาย
ขอตัวไปกินเค้กก่อนนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวนี่นี่ต้องบอกว่า อย่าลืม
อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
ให้นี่นิวด้วยนะคะ
ให้เหนียวด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 bye bye
บ๊ายบาย
จุ๊บ
สวัสดีค่ะ
เขาขอบคุณค่ะแล้วเนี่ย
มาจิก้า
อ๋อเหรอ
อ่าจะไปเอาอะไร จะไปเอาถ้วยไป
จะไปเอา
แซ่บ.